รายการช่อง MIB AND FBF วันนี้เราก็มีขนมที่ชื่อว่านี่ ขนม เยลลี่นั่นเองเยลลี่เปรี้ยวรสสายรุ้งนะโอ้โหเป็นขนมที่แปลกมากๆนะแต่ว่ามันเป็นขนมที่อยู่ในประเทศไทยเช่นกันนะมีดูจากข้อความภาษาไทยดูนะครับ เออมันของคนไทยนะมันก็มีขายในประเทศไทยนะแต่ตรงนี้คือเป็นภาษาอังกฤษนะโอเคซึ่งจะเป็นไงไปดูกันนะอันนี้ผมแกะไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปกินดูกันเลยนะว่ารสชาติเป็นไง นี่ครับ มันจะเป็นหน้าตานี้มันจะมีผงน้ำตาลด้วยเรากินดู อือหือเปรี้ยวมากๆครับชมเปรี้ยวละลายลิ้นอ่ะผมบอกเลย เคี้ยวอย่างหนึบๆอร่อยอ่ะ คือมันก็บอกเลยว่ามันต้องให้เคี้ยวไงเออใช่ครับ มันไม่ใช่หมากฝรั่ง ผมบอกเลย อืมอร่อยดีนี่ เอาสักคำไหมครับดู โอ้ อืม อืม
โอ้ยปวดหลัง แม่ไม่มีอะไรให้กินเลยแหวะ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  แหวะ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 
นี่ครับโอ้โห
โอ้ยกดตั้งใจนี่เสียงนี้ก่อน
รสชาติอร่อยเหมือนเยลลี่ครับผมกินให้หมดเลยก็แล้วกัน
อ่าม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 า มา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 
น่าจะเยอะนะดูเนี่ย
มา
โอ้โหน้ำตาลน้ำตาลติดกับมือผมแล้วเนี่ยอืม
มีอะไรกินหรอกแบ๊กเอ้ย แต่ไม่มีอะไรกินเลย
อืม
ตั้งใจนี่ใจเสียงนี้ก่อน โอ้โห ช่วย
แม่วันเสาร์แม่ไปทำงานไหม
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเหรอ โอเคครับก็จะมีคุยกับน้องสักหน่อยแค่ถามแม่เฉยครับ โอ้โหเคี้ยวไม่ไม่กินแม่แป๊บเดียวมันจะหมดแล้วเนี่ยผมบอกเลยแค่นี้ครับอืม ผมดู เนี่ยกินให้ดูเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอเยลลี่นี้น่าจะกี่บาทให้เดาน่าจะห้าสิบหรือสี่สิบหรือยี่สิบห้านะที่ผมนับได้นะอืม โอเค กรอกกินเลย โอ้โห กลับมาสว่างอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้หน้าจอดำขออภัยด้วยนะ นี่ครับ โอ้โห เพิ่งมาสว่างไอ้บ้ากล้องเป็นอะไรเนี่ย อืม
เป็น ชาร์จแบตให้แม่หน่อยอ่ะ ไหนอ่ะสายชาร์จแม่อยู่ไหนนี่นี่นี่ ชาร์จให้หน่อยนะฉันจะไป หาตังค์ใช้หนี้เขาก่อน
อืม จะหมดแล้วครับผม อืม หมดแล้วครับ โบเบ๋ไม่มีแล้ว โอเคครับ ผมก็บอกแล้วรสชาติเป็นไง รสชาติเหมือนเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยมากครับ ก็ไปหาซื้อได้นะ ไม่รู้มันเขาขายเปล่านะ คือที่รู้เนี่ยประเทศไทยเขาผลิตมาไง อืม มันก็ต้องมีอยู่แล้วไง เลยเนาะ ก็เป็นไงกับขนมที่ชื่อว่าขนมนี่ครับ เจ้านี้ครับ เป็นขนม เป็นหมากฝรั่งเคี้ยวอมในตำนานนะ ที่เขาทำเป็นเยลลี่นั่นเองนะ ก็ถ้าใครอยากซื้อก็ไปซื้อได้เนาะ อาจจะมีขายก็ได้ครับ แต่ผมไม่รู้มันขายตรงไหนไง ร้านผมไม่มีนะ โอเคเนาะ อาจจะมีอยู่ก็ได้ ผมอาจจะไม่สังเกต โอเคเนาะ ส่วนที่นี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ